เพราะการเรียนรู้ที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียน แต่เกิดจากการได้สัมผัสของจริง และลงมือทำด้วยตัวเอง วันนี้เราพาน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนบ้านถ้ำธง อำเภอประทิว จังหวัดชุมพร มาร่วมเดินชมหมู่บ้านเล็กๆ ท่ามกลางธรรมชาติที่ชื่อว่าบ้านพรผู้สร้าง ที่นี่ทุกก้าวเดินจะเต็มไปด้วยความเรียบง่ายและความอ่อนโยน สนุกและสร้างสรรค์ ตั้งแต่การปลูกผักและการทำผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ไปจนถึงการใช้ชีวิตอย่างเคารพสิ่งแวดล้อม เตรียมรอยยิ้มและหัวใจให้พร้อม แล้วไปสัมผัสกับประสบการณ์ครั้งนี้กับน้องๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นวันด้วยกิจกรรมการชิม ชม ดม และสัมผัส กับผักไร้สารบ้านพรผู้สร้างนะคะ ที่น้องๆ และคุณครูกำลังชิมอยู่นี้คือใบหญ้าหวานค่ะ ถัดจากใบหญ้าหวานก็จะเป็นแปลงของเปปเปอร์มินต์และมิ้นท์นะคะ มีกลิ่นหอม และใช้ทำประโยชน์ได้หลากหลายอย่างเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีพืชสมุนไพรอื่นๆ พร้อมกับผักไร้สารภายในสวนของบ้านพรผู้สร้างอีกมากมาย ให้น้องๆได้เรียนรู้ ได้ดู ได้ดม ได้ชม ได้ชิม และได้สัมผัสกันใกล้ๆเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือต้นจิงจูฉ่ายนะคะ รสชาติจืดแถมทานง่าย สามารถนำไปต้มในแกงจืดต่างๆได้ด้วยค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือว่านกาบหอยแครงค่ะ และถัดไปก็จะเป็นแปลงผักบุ้งกับผักโขมแดงที่ปลูกเอาไว้นะคะ ผักโขมแดงสามารถมาขยำแบบนี้ แล้วจะเกิดสีแดงให้น้องๆได้เล่นสนุก ใช้แทนสีผสมอาหาร หรือจะใช้ทาปากให้มีสีชมพูระเรื่อระเรื่อก็ได้ค่ะ นอกจากนี้เราก็ยังมีแปลงกะหล่ำปลี และแปลงผักอื่นๆ ให้น้องๆ ได้เยี่ยมชม และเรียนรู้กันด้วย ต่อมาเราจะพาน้องๆ ลอดซุ้มเสาวรสและซุ้มองุ่นของบ้านพรผู้สร้าง เพื่อไปยังนาข้าวไร้สารบ้านพรผู้สร้างกันนะคะ ที่นาข้าวของเราวันนี้ พี่ๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างกำลังดำนาปลูกข้าวกันพอดีเลยค่ะ ถือโอกาสให้น้องๆ ได้ชมการสาธิตวิธีการปลูกข้าวจากพี่ๆด้วยเลยแล้วกันนะคะ หลังจากที่เราเยี่ยมชมนาข้าวของบ้านพรผู้สร้างกันไปแล้ว ต่อไปเราก็จะพาน้องๆ เดินลัดเลาะขอบคันนาชมความสวยงามของธรรมชาติ ที่หาดูได้ยากในยุคปัจจุบัน แล้วไปให้อาหารเป็ดอาหารไก่ ที่ฐานการเรียนรู้เป็ดไข่ไก่ไข่อารมณ์ดีบ้านพรผู้สร้างค่ะ ภายในฐานการเรียนรู้นี้น้องๆสามารถให้อาหารน้องเป็ด ให้อาหารน้องไก่ ยังสามารถไปเยี่ยมชมรังของน้องไก่ เพื่อดูไข่ไก่สดๆจากในเล้ากันด้วยค่ะ เข้ามาปุ๊บก็ให้อาหารน้องไก่กันใหญ่เลยนะคะ ส่วนน้องไก่ของเราพอเห็นเด็กๆเข้ามาก็มารุมออกันเต็มเลยค่ะ ออกจากเล้าเป็ดเล้าไก่เราจะพาน้องๆไปเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนะ ซึ่งเป็นหอยขมพันยักษ์สามารถเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายได้ด้วยนะคะ เรียนรู้เรื่องหอยขมยักษ์ไปแล้วเรามาเรียนรู้เรื่องแหนแดงกันบ้างดีกว่าค่ะ แหนแดงที่น้องๆเห็นอยู่นี้ สามารถนำไปเป็นอาหารของสัตว์ต่างๆและยังสามารถนำไปใช้เป็นปุ๋ยพืชสดสำหรับพืชได้ด้วยนะคะ ใกล้ๆกันก็ยังมีเล้าไก่ดำ ไก่ต๊อก ไก่งวง ให้น้องๆได้ชมกันด้วยค่ะ ไปชมบรรยากาศกันเลย นอกจากที่ว่ามาแล้วนี้ ก็ยังมีน้องนกกระทาตัวเล็กๆน่ารัก ที่ออกไข่ใบน้อยๆ ให้เราได้เก็บทานกันด้วยนะคะ วันเสาร์วันอาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ที่บ้านพรผู้สร้างเรามีกิจกรรมเก็บไข่เป็ดไข่ไก่ไข่นกกระทาด้วยนะคะ ใครอยากลองสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ ก็มาเที่ยวที่ตลาดธรรมชาติวิถีพรผู้สร้างของเราได้ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีฐานการเรียนรู้การเลี้ยงกุ้งฝอยด้วยนะคะ และหลังจากออกจากฐานกิจกรรมนี้เราก็จะพาน้องๆไปชิมผักกูดที่ปลูกเอาไว้ภายในสวนเกษตรอินทรีย์ไร้สารกันด้วยค่ะ นอกจากผักกูดแล้วบริเวณรอบๆก็ยังมีต้นไม้ที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะ รวมไปถึงต้นสวรสที่ออกลูกให้ผลสุกงอมแบบนี้ให้น้องๆได้รับประทานกันค่ะ ทานกันอร่อยแล้วก็ไปให้อาหารน้องปลากันต่อดีกว่านะคะ ที่บ่อปลาสุขสันต์บ้านพรผู้สร้าง น้องปลาทับทิมน่ารักน่ารักกำลังรอเด็กๆอยู่เลยค่ะ ปล่อยให้น้องๆได้ให้อาหารน้องปลากันสักพักนะคะ หลังจากที่เด็กๆให้อาหารน้องปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกเดินทางต่อ ไปยังฐานกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักของบ้านพรผู้สร้างค่ะ ปุ๋ยหมักที่บ้านพรผู้สร้างมีอยู่ 3 อย่างนะคะ นั่นก็คือปุ๋ยหมักวัชพืช ปุ๋ยหมักโบกาชิ และปุ๋ยหมักโดยการหมักเศษอาหารที่เหลือใช้จากในครัวเรือน ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้เป็นปุ๋ยหลักๆที่พวกเราใช้กันค่ะ ออกจากฐานกิจกรรมการทำปุ๋ยหมักเราไปต่อกันกับฐานกิจกรรมปั๊มน้ำพลังงานฟรี ที่จะให้น้องๆได้ออกแรงและรดน้ำต้นไม้ไปพร้อมกันค่ะ เดินทางออกจากโซนของเกษตรอินทรีย์ไร้สารเรามากันต่อกับโซนสัตว์เลี้ยงของบ้านพรผู้สร้างนะคะ ทางนี้เป็นฐานการเรียนรู้การเลี้ยงกระต่ายและสัตว์ต่างๆ ซึ่งน้องๆสามารถมาให้อาหารน้องกระต่ายและสัตว์อื่นๆภายในนี้ได้ สัตว์อื่นๆที่ว่าก็มีตั้งแต่เม่นแคระ กระรอก นกแก้ว ไก่ชิวกี้ หนูขวัญ และหนูแกสบี้ด้วยค่ะ เด็กๆกับสัตว์น่ารักน่ารัก พออยู่ด้วยกันแล้วก็น่ารักคูณ2เลยนะคะ ว่าไปแล้วก็มาถ่ายรูปรวมกับน้องกระต่ายกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่น้องๆเล่นสนุกกับน้องกระต่ายกันไปแล้ว ก็ไปล้างมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วมารับขนมเบรกไปทานกันนะคะ สำหรับขนมเบรกในวันนี้เป็นวาฟเฟิลราดช็อกโกแลต ทานคู่กันกับน้ำสมุนไพร อย่างน้ำเก๊กฮวย สีเหลืองๆสวยๆ น่ารับประทานแบบนี้ค่ะ ให้เวลาน้องๆได้ทานอาหารและพักผ่อนหย่อนใจกันสักครู่นะคะ หลังจากที่เด็กๆทานอาหารเบรกกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำภาชนะมาล้างทำความสะอาดที่ฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเอง ซึ่งพวกเราบ้านพรผู้สร้างได้จัดเตรียมกะละมัง และน้ำสะอาดเอาไว้ให้น้องๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกทาน อาหารและขนมต่างๆ รวมไปถึงน้ำเอาไว้ทานกันได้นะคะ เพราะที่นี่เรามีตลาดสำหรับน้องๆนักเรียนด้วยค่ะ ทั้งอาหารคาวหวานที่บ้านพรผู้สร้างจัดเตรียมเอาไว้นี้เป็นฝีมือของคนในชุมชนทั้งหมด รับรองว่าสะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยแน่นอนค่ะ ทานกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเข้ากิจกรรมต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ กิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมการปลูกผัก ทั้งแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่ง และแบบลงดินค่ะ มาเริ่มกันที่การปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งกันก่อนนะคะ ฐานกิจกรรมนี้น้องๆจะได้เรียนรู้ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมกล่อง ไปจนถึงขั้นตอนการเก็บเลยค่ะ ส่วนในการปลูกพืชลงดินนั้น น้องๆก็จะได้เริ่มต้นกันตั้งแต่ผสมดินเลยนะคะ เพราะสำหรับพวกเราแล้ว การทำเกษตรไม่จำเป็นต้องเริ่มจากอะไรที่ใหญ่โต แค่ปลูกผักต้นแรกด้วยมือของเราเอง ก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่งดงามแล้วค่ะ บ้านพรผู้สร้างของเราอยากจะให้น้องๆได้ลองปลูกผักด้วยวิธีง่ายๆและสนุกสนาน ให้ทุกๆคนได้มีความสุขกับการปลูกผักของตนเองค่ะ หลังจากที่เราค่อยๆปลูกผักของตนเองจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราก็จะนำไปพักไว้ในที่ร่มก่อนสักประมาณ 1-2 วัน ก่อนที่เราจะย้ายออกมาให้เจอแดดนะคะ ปลูกผักในดินเสร็จแล้วเราไปปลูกผักไฮโดรโปนิกกันต่อเลยดีกว่าค่ะสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิก น้องๆจะได้เริ่มต้นตั้งแต่การเตรียมกล่องโฟม จากนั้นก็ทำการเพาะเมล็ดค่ะ เราจะเพาะเมล็ดในกล่องกันก่อนนะคะ บ่มให้เมล็ดงอก จากนั้นจึงค่อยนำไปใส่ในแผ่นฟองน้ำค่ะ หลังจากที่เอามาใส่ในฟองน้ำเสร็จแล้ว เราก็จะตั้งพักเอาไว้ประมาณ 7 วันนะคะ และเมื่อเลี้ยงจนต้นได้ขนาด เราก็จะย้ายเอาเข้าไปใส่ในลังโฟมกันต่อไปค่ะ เด็กๆช่วยกันนำผักใส่ลังโฟม คนละต้น2ต้น และทำการผสมปุ๋ยภายในลังโฟมเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทั้งสนุกสนานและได้ความรู้ไปพร้อมๆกัน ดูแล้วเด็กๆก็ชอบกันมากๆเลยค่ะ ยิ่งตอนผสมปุ๋ยให้เข้ากันเนี่ยแล้วก็ แต่ละคนตั้งใจกันอย่างเต็มที่เลย หลังจากนี้ก็คอยตรวจเช็คน้ำไม่ให้พองจนเกินไป เพียงเท่านี้รอไม่นานน้องๆก็จะได้ทานผักสลัดไฮโดรโปนิกแล้วค่ะ ทำกิจกรรมกันเสร็จแล้วมาล้างมือให้สะอาดเรียบร้อย แล้วมารับประทานอาหารเที่ยงกันดีกว่านะคะ มื้อเที่ยงในวันนี้เป็นข้าวดอกอัญชันสีฟ้าสวยๆ ทานคู่กับยำไก่แซ่บและน้ำซุปค่ะ ทานเสร็จแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ที่ฐานกิจกรรมการพึ่งพาตนเองเช่นเดิมนะคะ หลังจากนี้เราก็จะให้น้องๆได้พักรีแลกซ์และยังเปิดเวทีให้น้องๆได้เต้นผ่อนคลายกับเพลงจังหวะมันๆโดนใจวัยรุ่น ก่อนที่จะขอเชิญคุณครูออกมาปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ เพื่อส่งน้องๆกลับบ้านในวันนี้ค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะทีมงานนะคะของพรผู้สร้างนะคะแล้วก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้นะคะโรงเรียนบ้านถ้ำธงนะคะทั้งครูบุคลากรแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะต้องขอขอบคุณนะคะพรผู้สร้างนะคะที่ได้ ให้เราได้มาศึกษาเรียนรู้ที่นี่นะคะก็วันนี้นะคะสิ่งที่เด็กๆได้นะคะนอกจากได้ความสนุกสนานแล้วเนี่ยพรผู้สร้างยังตอบโจทย์ในเรื่องของการเป็นแบบอย่างนะคะในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะของในหลวงรัชกาลที่9นะคะแล้วก็ยังสอดคล้องกับพระบรมราโชบายในด้านการจัดการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับการสร้างอาชีพนะคะให้เด็กๆเนี่ยได้ดูเป็นแบบอย่างแล้วก็สามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะก็สอดคล้องกับโรงเรียนบ้านถ้ำธงนะคะที่เรามีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการ แทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เชื่อว่าวันหลังลูกๆนักเรียนเนี่ยก็อาจจะได้เชิญชวนผู้ปกครองนะคะหรือว่าเพื่อนๆคนอื่นเนี่ยมาเที่ยวที่พรผู้สร้างอีกแน่นอนเป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสนุกไหมลูก ขอบคุณพรผู้สร้างดังๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางบ้านพรผู้สร้างต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะคุณครู คณะน้องๆ และคณะผู้ปกครอง ที่ไว้ใจให้พวกเราได้ดูแลบุตรหลานของท่านนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ อยากจะเข้ามาทัศนศึกษา เรียนรู้หรือดูงาน ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจพรผู้สร้างค่ะ เรายังมีกิจกรรมอีกมากมาย ให้ทุกๆท่านได้มาเรียนรู้ที่บ้านพรผู้สร้างของเรานะคะแล้วมาพบกันที่บ้านพรผู้สร้าง สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย